ในโลกของเกมโปเกมอนนะครับสำหรับโปเกมอน Gen 4 แล้วนะครับ เป็น Gen ที่มีความน่าสนใจและออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผม Ruvie นะครับ เป็นไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่าวันนี้นะครับ เรากลับมาการ ความสนุกของโปเกมอนเนาะที่ห่างหายกันไปพักหนึ่ง เพราะว่าที่หายไปเนี่ยคือผมอยากจะเว้นช่วงไว้ด้วยแหละ เพราะว่าเห็นคิดว่าถ้าจะลงคลิปลงมาต่อๆกันโดยเป็นความสนุกต่อเนื่องไปเลย มันก็อาจจะน่าเบื่อเกินไปนะครับ ก็เลยพยายามหาอะไรมาคั่นก่อน อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้เกียจตัดด้วยแหละ นั่นแหละครับ ก็วันนี้นะครับเรากลับมาแล้วนะครับกับการความสนุกของโปเกมอน Gen 4 เนาะซึ่ง Gen 4 เนี่ยเป็น Gen ที่ผมเนี่ยชอบมากที่สุดในทุก Gen เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Starter ทีมตัวร้ายนะครับ หรือแม้กระทั่งของแชมเปี้ยนเนี่ยโอ้โหแชมเปี้ยนนี่เรียกว่าผมคลั่งไคล้เลยดีกว่าคลั่งไคล้เลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไปก็มาดูหัวข้อกันก่อนเหมือนเดิมนะครับ หัวข้อนะครับก็จะเป็นประวัติเนื้อเรื่องระบบเกมนะครับภูมิภาคจำนวนภาคทั้งหมดโปเกมอนทั้งหมดรีเมคนะครับผม Starter แชมเปี้ยนเทพประจำภาคแล้วก็ feature นะครับจริงๆแชมเปี้ยนนะผมอาจจะเอาไปเล่าไว้ตรงระบบเกมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีเรื่องอยากจะระบายกับมันนิดหน่อย <laughs> นะครับมาดูกันที่ประวัติเลยครับ ประวัตินะครับก็คือโปเกมอน Diamond and Pearl เนี่ยเปิดในปี 2006 ครับผม เป็นเกมสวมบทบาทเหมือนเดิมนะครับ ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคชินโอครับ ที่อิงจากภูมิภาคฮอกไกโดนะขอหมายถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวัดฮอกไกโดของประเทศญี่ปุ่นนะครับนับเป็น generation ที่ 4 ของเกมโปเกมอนเลยนะครับ ปล่อยให้เล่นครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 28 September 2006 นะครับ หรือว่า 28 กันยานั่นแหละและปล่อยให้ฝั่งออสเตรเลีย ยุโรป หรือว่าจะเป็น North America นะครับ เล่นในปี 2007 นั่นเองครับในเรื่องคร่าวๆนะครับผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะก็จะคล้ายกับเนื้อเรื่องเดิมเลย เราจะได้รับบทเป็นเด็ก 10 ขวบนะครับ แล้วก็จะได้สู้กับองค์กรเหล่าร้ายที่ชื่อว่าทีมกิงกะหรือว่ากาแล็กติกนั่นแหละเพื่อปกป้องโลกใบนี้นะครับยุค10 ขวบเอาครับมาดูที่ระบบเกมครับผมระบบเกมนะครับอย่างแรกเลยนะครับระบบกลางวันกลางคืนครับกลับมาจาก Gen 2 นะซึ่งเอาจริงผมว่าสมเหตุสมผลนะครับมันควรมีอยู่แล้วล่ะไอ้กลางวันกลางคืนเนี่ยเพราะว่ามันจะได้เพิ่มความสมจริงให้กับเกมเข้าไปด้วยนะครับอันที่2นะครับก็คือ Poké Touch ครับ Poké Touch นะครับย่อมาจาก Poké Watch ก็ครับผมก็จะสามารถดูข้อมูลต่างๆได้นั่นเอง อย่างที่3นะครับก็คือ Wi-Fi Wi-Fi เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ทำให้สามารถไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับเพื่อ trade หรือว่า battle นั่นเองระบบต่อไปนะครับเป็นระบบที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือ Global Trade System นั่นเอง เป็นระบบที่คุณเนี่ยสามารถค้นหาหรือปล่อยโปเกมอนที่คุณต้องการให้กับเทรนเนอร์คนอื่นได้นะครับสมมติว่าผมอยากได้ปิกาจูเงี้ยแล้วก็อยากได้ตัวที่มันเป็น Hidden Ability นะครับก็สามารถไปหาจากใน GTS ได้เลยนั่นเอง ระบบต่อไปนะครับก็คือ Pokemon Contest Pokemon Contest เนี่ยถูกเปิดตัวใน Generation ที่ 3 เนาะแต่ว่าถูกส่งต่อมาใน Generation ที่ 4 นะครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าไปได้สวยเลยนะสำหรับการ Contest อะก็เราจะรู้จักกันในนามของ Super Contest เนาะเหมือนผมจะเคยพูดไปแล้วนะครับผมใน 3 รอบเนี่ยก็จะมีใน Super Contest เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 รอบนะครับผม ซึ่งไอ้3รอบเนี่ยก็จะมีแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นของมันเนาะซึ่งผมว่ามันสนุกกว่าภาค 3 เยอะมากเลยนะครับผมจะเล่าเป็นขั้นตอนเลยครับรอบแรกนะครับก็คือจะเป็นการแต่งตัวให้กับโปเกมอนของเรานะครับเพื่อที่จะนำไปให้ดึงดูดให้กับคณะกรรมการโหวตให้กับพวกเรานั่นเองครับซึ่งยิ่งเลเวลสูงนะครับหรือว่ายิ่ง tier สูงๆเนี่ยก็จะต้องยิ่งใส่ accessory ที่เยอะแล้วก็ต้องตรงกับธีมด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณไป smart แต่ว่าคุณลงแข่งความสวยงามเนี้ยมันก็ไม่ได้เนาะมันต้องตรงด้วยซึ่งมันยากอยู่นะเอาจริงๆส่วนรอบที่2นะครับก็จะเป็นการเต้นเนาะก็จะใช้ปุ่ม A B X Y นั่นแหละทางด้านขวามือที่เป็นตัวกดนะครับเพื่อที่จะสร้างจังหวะเพลงแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหรือว่าคนที่ต้องเต้นตามเนี่ยกดยากๆนะครับเพื่อเราเนี่ยได้คะแนนที่เยอะนั่นเองซึ่งเมื่อถึงตาเราแล้วเราก็จะได้ออกแบบการเล่นเหมือนกันเนาะ ส่วนรอบที่3นะครับก็จะเหมือนกับGen 3เลยเราแต่ว่าจะมีเปลี่ยนตรงที่ผู้ตัดสินนะครับจะมีคะแนนความชอบให้นะครับถ้าแต้มเต็มเนี่ยก็จะแสดงว่าเขาชอบเราแล้วก็จะได้แต้มพิเศษมานั่นเองในภูมิภาคชินโอนะครับมีโปเกมอนเพิ่มเข้ามาอีก107ตัวนะครับเรียกว่าไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับ Gen ที่ผ่านมา107ตัวนะครับผมก็เอาจริงๆมันก็มีตัวเดิมๆเพิ่มเข้ามาเยอะนะถ้าคุณเล่นจริงๆอ่ะเอาล่ะเราต่อไปนะครับก็คือ Gym Leader Elite Four แล้วก็แชมเปี้ยนเนาะคือยิมกับ Elite Four มันเหมือนเดิมแหละคือมันก็มีความยากความง่ายของมันนะครับแต่ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือแชมเปี้ยนครับชิโรนะซังครับขวัญใจใครหลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยผมเนี่ย คลั่งชิโรนะมากชอบชิโรนะมากนะครับซึ่งมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะที่แบบว่าคือเราชอบนะเราชอบมันแต่ว่าครั้งแรกที่ผมเจอผมรู้สึกเกลียดมันมากเลยครับเกลียดคุณชิโรนะมากเลยนะครับเพราะว่าคุณชิโรนะเนี่ยเขาขี้โกงอ่ะพูดตรงๆขี้โกงนะครับผมเชื่อว่าใครที่เล่นโปเกมอนครั้งแรกแล้วไปเจอชิโรนะครั้งแรกที่ลีกนะครับผมบอกเลยว่าต่อให้คุณจะผ่าน5ตัวไปยังไงนะครับถ้ามันเรียกกาเบียสออกมาเนี่ยผมว่ามีตึงมือคู่หูมันอะ <laughs> คู่หูมันกวนตีนมากแต่นั่นแหละครับมันก็คือความขลังของ Elite Four ของแชมเปี้ยนนะแชมเปี้ยนควรเป็นอย่างนี้แหละมันควรยากๆอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่า ผมรัก จบ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นภูมิภาคเนาะภูมิภาคชินโอเนี่ยชื่อเดิมนะครับมีชื่อว่าฮิซุยนั่นเองจะตั้งอยู่ทางเหนือของคันโตโจโตและโฮเอ็นนะครับก็คืออยู่เหนือ3ภูมิภาคนี้ไปเลยนะถูกแบ่งด้วยภูเขานะครับผมแล้วก็ ภูเขาที่ชื่อว่าโคโรเนตนะอย่างชัดเจนเลยจะเป็นอยู่ตรงกลางแล้วก็แบ่งครึ่งไปเลยนะครับแล้วก็จะมีสภาพแวดล้อมที่หลากหลายพอตัวเลยนะครับรวมถึงหิมะตกด้วยนะครับชินโอเนี่ยจะมีประวัติที่ยาวมากนะครับแล้วก็มีการบูชาเทพที่ชื่อว่าอันเซอุที่เป็นโปเกมอนตัวแรกนั่นเองครับจำนวนภาคที่ออกมาทั้งหมดนะครับถ้ารวมรีเมคด้วยเนี่ยก็คือ5ภาคเนาะแต่ว่าตอนรีเมคเนี่ยเดี๋ยวไปพูดกันอีกนิดนึงแล้วกันแพลตินัมเนี่ยจะมีการยกระดับเกม Diamond and Pearl ให้มันดีขึ้นนะครับก็คือจะมีการปรับภาพปรับการเดินปรับการกดอะไรเงี้ยให้มัน smooth แล้วก็สนุกมากขึ้นนะแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องที่ เรียกว่าลงตัวมากขึ้นแล้วก็ดีมากขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนอะเรื่องการรีเมคนะครับผมก็จะเป็นรีเมค Brilliant Diamond กับ Shining Pearl นั่นเองแต่ที่ผมหาข้อมูลนะครับเขาบอกไว้ว่าจะเป็นการสร้างมาจาก Pokemon Diamond Pearl ในปี 2006 เลยนะ คือเหมือนกันเลยอะแบบว่าให้เกียรติของ 2006 เลยครับคือจะมีการเพิ่มฟีเจอร์หรือว่าอะไรมาแต่ว่าจะเคารพต้นฉบับนะครับผม แล้วก็จะถูกเผยแพร่ด้วยบริษัท ICA นะ ถ้าผมไม่จำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นบริษัท ลูกหรือว่าบริษัทเพื่อนของไอ้ Game Freak นั่นแหละครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกนะครับ เปิดตัวเกมครั้งแรกเนี่ยวันที่ 19 พฤศจิกายนในปี 2021 นั่นเองนะครับผม มาดูที่ Starter กันบ้างครับ เอาล่ะสำหรับ Starter นะผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนน่าจะรอนี้อยู่เพราะว่าผมก็ชอบมากนะการเล่า Starter เนี่ยStarter Gen 4 นะครับเป็น Gen ที่ออกแบบดีไซน์ได้สวยถูกใจผมมากๆทุกตัวนะครับทั้ง 3 ตัว 3 ร่างผมชอบหมดเลย คือมันมีความเท่ระเบิดมากๆนะครับ เอาล่ะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับสำหรับน้องนายเอเติลนายเอเติลนะครับเปลี่ยนร่างครั้งแรกเลเวล 18 แล้วก็ครั้งที่ 2 เป็นเลเวล 32 นะครับผมสำหรับน้องเต่าปุ๊กลุกตัวนี้นะครับ มันเท่ตรงสเปคผมมากๆเลยนะครับ เท่แบบเท่สุดๆ คือผมเห็นครั้งแรกคือผมหยิบตัวนี้เลยแบบไม่คิดเลยครับไปเล่นนะครับ การตียิมของมันเนี่ยเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะ คุณลองมาดูได้เลยครับ ยิม1นะครับผมก็จะชนะยิม2เนี่ยเสมอยิม3ชนะ ยิม4ยิมน้ำชนะ เดี๋ยวผมให้เหตุผลยิม3ก่อนนะยิม3ที่ชนะเพราะว่าสามารถใช้ท่า Earthquake เนี่ยตีได้นะครับยิม5เสมอยิม6ชนะยิม7แพ้นะครับยิมน้ำแข็งยิม8ชนะยิมสายฟ้าเพราะว่าใช้ Earthquake แบกได้รวมทั้งหมด5แต้มนะครับ5แต้มนี่เยอะมากนะครับเพราะว่าถือว่าเยอะกว่ามิซูโกโร่อีกนะคือมิซูโกโร่ถ้าจะไม่ผิดได้4แต้มอะได้4หรือ3แต้มนี่แหละ คือ เก่งอ่ะ ถึงแม้ว่าในการ battle กับคนนะครับหรือว่าการลง rank ที่ Gen 9เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งมีคนหยิบมาเล่นขนาดนั้นนะครับแต่การต่อสู้กับบอทอยู่ในเกมภาคชินโอเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยเก่งเอาเรื่องจริงนะ ไม่ผิดหวังอ่ะ นอกจากนี้นะครับดีไซน์ร่างสาวเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับโดไดโทสนะครับเรียกว่าเท่แล้วก็บาดใจผมสุดๆผมชอบมากเอาล่ะเรามาถึงตัวที่2กันนะครับสำหรับฮิโกซารุหรือว่าชิมชานั่นเองฮิโกซารุนะครับเปลี่ยนร่างครั้งแรกตอนเลเวล14ครั้งที่2เลเวล36นะครับผมแล้วก็ เป็น ลูกลิงไฟนะครับที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่ามี speed ที่รวดเร็วและมี Attack แรงกับ Special Attack ที่แรงนะครับผมซึ่งยิมหนึ่งเนี่ยที่จริงมันแพ้ทางใช่ไหมถ้าไฟแพ้หินใช่ไหมแต่ว่ามันก็รอดมาได้ด้วยท่า Mach Punch เนาะ Mach Punch จะแบกยิมหนึ่งได้ซึ่งมันโหดอ่ะ เป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างดีด้วยเรามาดูที่การตียิมกันหน่อยครับการตียิมเนี่ยยิม1ชนะยิม2ชนะยิม3เสมอยิม4แพ้นะครับผมยิม5เสมอยิม6ชนะยิม7ชนะยิม8แพ้นะครับเอ้ยไม่ใช่แพ้เสมอสิรวมแล้ว4แต้มนะครับคะแนนเนี่ยเรียกว่าไม่น้อยหน้ากับโดไดโทสหรือว่านายเอเติลเลยนะคือ4แต้มนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผมเรียกว่าเป็นผู้นำทีมได้แบกได้นะครับแล้วก็น่าจะถูกใจเหล่าเทรนเนอร์ผู้บ่าวหรือว่าผู้ชายกันค่อนข้างเยอะเลยผมว่าโอเคมาดูที่น้องพจมะหรือว่าปิ๊บปั๊บกันบ้างนะครับผม ก็ ตัวเกียขวัญใจหนุ่มๆแล้วรอบนี้ผมว่าน่าจะขวัญใจสาวๆว่าน้องนะครับมีความน่ารักมากนะครับน้องเพนกวินตัวนี้นะครับมีความขี้โม้แล้วก็มีแบบจุดขายที่แบบว่าดูเท่นะครับผมซึ่งมันจะเปลี่ยนร่างครั้งแรกเนี่ยตอนเลเวล16เนอะแล้วก็รอบ2ตอนเลเวล36นั่นเองตัวที่เรียกได้ว่าพิเศษกว่าตัวอื่นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเป็น starter เพียงตัวเดียวทั้ง9 gen เลยนะตัวเดียวที่เป็นน้ำแล้วก็เหล็กนะครับผมซึ่งมันโหดมากการโหดมันโหดมากจริงนะครับการแบกตียิมของน้องเนี่ยเรียกว่ากลางแล้วกันแต่ว่าก็แบกได้นะมันก็ยังแบกได้อยู่นะมาดูกันครับยิม1ชนะยิม2แพ้ยิม3แพ้ยิม4เสมอ ยิม5เสมอยิม6เสมอยิม7ชนะยิม8แพ้นะครับผมรวมแล้ว2แต้ม เอาจริง2แต้มเนี่ยมันดูน้อยก็จริงครับแต่ว่าคุณดูดิมันเสมอเยอะอยู่นะมันไม่ได้แพ้อย่างเดียวนะเสมอก็เยอะนะแต่ก็อย่างที่บอกไปครับเหมือนน้องชิโกริต้าที่ผ่านมานะครับถ้าคุณชอบในความน่ารักหรือเป็นโปเกมอนที่คุณชอบเนี่ยสำหรับการเล่น single player นะคุณเล่นไปเถอะมันเล่นได้อยู่แล้วครับคือทั้ง3ตัวเลยนะผมพูดจริงๆนะผมพูดตลอดเลยว่า starter ถึงแม้ว่าไอ้ skill หรือว่า ability มันอะไม่ได้ดีมากใช่ป่ะแต่ว่ามันก็สามารถหยิบมาเล่นได้อยู่ดีนะครับถ้าคุณชอบโปเกมอนตัวนั้นจริงๆอะคุณสามารถหยิบมาเล่นได้เลยนะครับเอาล่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นเทพประจำภาคเนาะจะเริ่มจากเดียนก้าก่อนแล้วกันเดียนก้านะครับเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กแล้วก็มังกรเนาะเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยใน Gen 4ซึ่งมันเนี่ยสามารถควบคุมเวลาได้นะครับผมว่ากันว่าร่วมกันสร้างจักรวาลร่วมกับพาวเกียแล้วก็เดียนก้าพาวเกียแล้วกิราติน่าด้วยนะซึ่งมันเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นรูปแบบต้นกำเนิดของมันได้นะครับกล่าวกันว่าเป็นรุ่นที่แท้จริงของมันเลยในฟอร์มต้นกำเนิดของเดียก้าเนี่ยจะมีพลังที่มากขึ้นนะครับและสามารถปลดปล่อยอุกกาบาตขึ้นกระแทกออกมาได้เลยนะเดียนก้านะครับจะได้รับยกย่องว่าเป็นเทพประจำภาคฮิซุยเลยหรือว่าประจำภูมิภาคฮิซุยหรือว่าชินโอนั่นแหละแล้วกล่าวกันว่าโปเกมอนเป็นโปเกมอนแห่งเวลาอวกาศนะครับผมซึ่งมันเท่มากๆประจำตัวของมันก็คือ Lord of Time นั่นเองสำหรับเปาเกียนะครับผมต่อไปก็เป็นเปาเกียเนาะสำหรับเปาเกียนะครับเป็นโปเกมอนธาตุน้ำมังกรขึ้นชื่อเรื่องความสามารถในการบิดเบือนพื้นที่และเดินทางไปมิติต่างๆนะครับผมซึ่งเปิดตัวในครั้งแรกที่ Gen 4เหมือนกันกล่าวกันว่าเป็นผู้สร้างจักรวาลร่วมกับ อีกทั้ง2ตัวเนาะทั้งกิราติน่าแล้วก็เดียนก้าเกียนะครับมีร่าง OG หรือว่า Original Form เหมือนกันนะซึ่งจะมีรูปร่างคล้ายกับอันเซอูสผู้สร้างโปเกมอนทั้งหมดนั่นเองในโปเกมอนเลเจนด์อันเซอูสนะครับเปาเกียเนี่ยมีบทบาทในการเป็นปรปักษ์ต่อเจ้านายร่วมกับเดียนก้ากิราติน่านั่นเองซึ่งเอาจริงๆผมก็แอบงงเหมือนกันนะคือผมไม่ได้เล่นเลเจนด์อันเซอูสจบจะต้องอาจจะต้องไม่เล่นแล้วท่าประจำตัวของมันนะครับก็คือ Special Lens นั่นเองตัวที่3ครับ มีตัวที่3นะก็คือกิราติน่านั่นเองกิราติน่านะครับเป็นธาตุมังกรกับผีซึ่งเป็นธาตุที่ค่อนข้างโกงนะมังกรกับผีผมไม่เคยเห็นมาก่อนอะผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าถ้าพูดถึงมังกรผีก็คือผมนึกถึงเกราติน่าเลยนะมีดาโกเพาใช่ซึ่งมันจะมีทั้งหมด2ฟอร์มนะครับสามารถเป็น original form ได้แล้วก็เป็นแบบเปลี่ยนแปลงนั่นเองเกราติน่านะครับเป็นที่รู้จักสำหรับ ความรุนแรงนะเป็นที่รู้จักของในโลกของโปเกมอนเนี่ยในเรื่องของความรุนแรงแล้วก็จะถูกเนรเทศออกไปนะครับที่โลกบิดเบือนด้วยอันเซอูนะครับหรือว่าพ่อของมันนั่นแหละกล่าวกันว่าความแข็งแกร่งนะครับของมันเนี่ยเท่ากับเดียนก้าแล้วก็พาวเกียเลยนะเรียกว่าไม่ธรรมดานะ กิราน่านะครับมีบทบาทสำคัญมากนะครับระหว่างโลกความเป็นจริงและการบิดเบือนนะครับซึ่งมันสามารถบิดเบือนความจริงได้นะมัน เท่แล้วก็เก่งแล้วก็โกงมากๆเลยนะครับเอาล่ะอย่างสุดท้ายนะครับทีมกาแล็กติกครับผมทีมกาแล็กติกหรือว่าทีมกิงกาเนี่ยมีเป็นตัวร้ายประจำภาค4นะครับซึ่งจะอยู่ในภูมิภาคชินโอนั่นเองความฝันขององค์กรนี้นะครับพยายามสร้างจักรวาลโปเกมอนขึ้นมาใหม่ที่มันจะเงียบสงบมากกว่านี้นะครับผมซึ่งแตกต่างจากพวกก่อนหน้านี้นะพวกก่อนหน้านี้มันแค่ยึดครองโลกใช่ป่ะแต่นี่คือไประดับจักรวาลเลยนะมันการสร้างจักรวาลใหม่เลยนะนำทีมโดยไซรัสนะครับซึ่งไซรัสเนี่ยจะ พยายามปลุกเดียนก้าแล้วก็พาวเกียวมาเพื่อบรรลุความสำเร็จของตัวเองนั่นเองครับผมซึ่งการกระทำของทีมกาแล็กติกนะครับจบที่สเฟียร์ฟิล่านะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยพยายามควบคุมโปเกมอนในตำนานแต่แม้จะมีความพ่ายแพ้แต่ทีมก็ยังดำเนินต่อไปในภาค spin-off นะครับหรือว่าซีรีส์ของมันนั่นแหละคือว่าง่ายๆคือทีมกาแล็กติกเนี่ย ต้องการที่จะครองจักรวาลนี้เลยนะโดยรวมอ่ะนั่นแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผมก็อาจจะพูดงงๆวนๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่สบาย <laughs> แต่ว่าผมอยากกลับมาทำคลิปละอยากกลับมาพูดให้ฟังแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้กลับมาทำงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย